มาทุกคนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานบางกอก Motorshow ครั้งที่ 44 ปี 2023 นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู หลายๆบูธนะครับผมนะว่านวัตกรรมต่างๆในปี 2023 มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเล็งก่อนนะว่าเฮ้ยบูธไหนน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนครับ โอ้โหดูสะดุดตามากทุกคนสำหรับเจ้า Han EV ของ BYD ตัวนี้ครับทุกคนครับผม โอ้โหแล้วดูแบบเป็น turquoise อะ turquoise ครับผมเป็นสีเขียว turquoise ครับทุกคน ดูดิแบบ คือเห็นแล้วมันสะดุดตาทุกคนดูดิ ขับซ้ายอยู่นะเนี่ย ครับยังเป็นรุ่นขับซ้ายอยู่นะครับทุกคนเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห กว้างมากสัมภาระกว้างมาก แล้วดูครับ ดูสีครับ นะครับเป็น EV นะครับผมเป็น EV ล้วนอยู่แล้วค่าย BYD ตรงนี้นะครับ โอ้สุดยอดครับผมสุดยอดมากนะ อ่ะแค่นี้สำหรับ BYD แล้วกันสำหรับที่ผมอยากจะแนะนำเพราะว่าถ้าเป็นพวก Atto พวก อื่นๆนะมันก็ทุกคนน่าจะรีวิวกันไปหมดแล้วนะครับผมแต่ผมชอบเนี่ยแหละนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับทุกคน กว้าง ไม่ใช่ดิ ลึก แต่ว่าความสูงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกคนนะครับผมต้องวางในแนวนอนอะเนาะ นะครับ แม่แต่ชอบจริงๆเลยชอบสีมันจริงๆเลยทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ โอ้โหแบบ เจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งมากครับทุกคนครับ นะ เนี่ยครับ โอ้โห มันดูหรามากครับทุกคนครับ เนี่ยเป็นกำมะหยี่ด้วยนะครับ สวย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 ครับทุกคนครับ นะ โอเคไป กันต่อนะครับ เจ้า Han EV ครับ